สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขแอป APK ที่เราโหลดมาติดตั้ง แล้วมันไม่สมบูรณ์ ถ้าโหลดมาจาก 4shred บ้างจากที่ เว็บอื่น ส่วนมากจะเป็น 4shred นี่แหละที่มัน แอปไม่สมบูรณ์ที่มันมีโฆษณา บางคนก็อาจจะเน็กๆไปก็ติดตั้งได้สมบูรณ์ แต่บางคนก็ติดตั้งไม่ได้ครับ เราจะมาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ ด้วยตัวจัดการไฟ ES5X นี่ครับ ES5X เหลืองๆเนี่ย ถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ได้ครับ เนี่ย ชื่อมัน ครับ ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ เราไปดูวิธีการกันเลยครับ แอปที่ผมโหลดไว้ที่ไม่สมบูรณ์ เนี่ย HD Video Player ลองติดตั้งดูก่อน เราติดตั้งดูพอติดตั้งเสร็จแล้วมัน จะเป็นไม่สมบูรณ์ก็คือโฆษณาอะไรมันมาให้เน็กบ้าง บางทีก็ ตอนเน็กไปมันก็ให้ติดตั้งบ้าง บางทีก็ ไม่ได้ บางคนก็ต้องลบทิ้ง แล้วก็ไปหาโหลดใหม่ ก็หายากไฟล์ที่สมบูรณ์ก็มีครับ แต่น้อยมาก ดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหนครับ เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เนี่ย มีโฆษณาอะไรของมัน เนี่ยเป็นอย่างนี้ ให้เรากดอะไรไม่รู้มันเยอะแยะ เราจะมาแก้ไขกันเลยนะครับ เรา จะไปดู เข้าไปที่ แอปเดิม แล้วเรายังไม่ต้องติดตั้งนะครับ เรากดแช่ไว้แล้วเปลี่ยนชื่อมันจาก APK เปลี่ยนเป็นไฟล์อัด ZIP พอเป็น ZIP แล้วมันจะเป็นไฟล์อัดแล้วกดเข้าไปติดตั้งแอปจริงของมันเลยครับ เนี่ยแอปพลิเคชันของมันจะอยู่ ข้างใน นะ แล้วก็ติดตั้ง นะฮะ พอเราติดตั้งตัวนี้เสร็จนะเปิดก็ใช้ได้เลยแบบสมบูรณ์เลยครับ บางคนก็ไม่รู้ก็ติดตั้งมาพอมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ลบทิ้งก็ไปหาอันใหม่ก็เป็นอีกเสียเวลาบางคนก็ เปลืองเน็ต บางคนก็ใช้เน็ตซิมก็เปลืองหมดไปหมดตังไปครับ เพราะว่า แอปบางแอปมันก็หลายเมก นะลองเปิดดูแล้วครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว กำลังเปิดดู ว่ามันจะเป็นแบบเดิมไหม เราเปลี่ยนชื่อเป็นไฟล์อัดเห็นไหม มันก็จะใช้ได้เลยครับ ฝาก กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ มีอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแบ่งปัน ให้ อีกครับ ขอบคุณมากครับ